โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับผม ถึงคิว8หางแล้วสินะ ใช่เปล่าใช่เปล่า เมื่อวาน7หาง 6 7 ใช่ เมื่อวาน7หาง ทดลอง 1 2 3 4 ฮิรุกะเหรอ ผมว่าผมจะซื้ออาจารย์คุเรไน เนี่ยมาคู่กับซารุโทบิอาซึมะ เอาละ8หางอยู่ไหนวะ เนี่ยผมไม่รู้ว่าร่างไหนวะ ร่างนี้คือหนังฉลาม น่าจะร่างนี้แหละคิโรบี ระเบิดสายฟ้า แล้วก็เป็นท่าวาดดาบที่อันตรายดีจริงๆ Rarius ดาบอัคคีแอสไซฟาแอสไซฟา โอเค ร่างนี้แหละนะทุกคนนะ ผมว่าน่าจะใช่อะ ตึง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  คิลเลอร์บี8หาง มาเลย โอ้เย่ ป้องกันจบจับ นี่ นี่นี่ นี่โอ้โห เสียงดัง หูฟังดังเกินไป มันจะทำให้เสียงเรา นี่แน่ เอาไปเลยดาบ7อะไรนะ ดาบกี่เล่มวะ เดี๋ยวขอนับก่อนนะจำไม่ได้ จับ นี่โอ้โหถ้าจับแม่ง สุดยอดถ้าดับมันสุดยอด นี่มาจับอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย มาดู ถ้าจับไกลแค่ไหน โอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ถ้าจับไกลเหมือนกันนะครับ อ้าวไม้ตาย ซุป เย้ และเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นออร่าสัตว์หางว่ะ ไหนเฮ้ยซุป รีโอ้แต่ว่ามันแบบว่าระยะกลาง เอาไปเลยลี วีอา แลเลียส ดาบคีโอ้โอ
圧倒的な
เดี๋ยวจะต้องตกใจ เจอแลเลียสซัดเข้าไปให้ โอ้เย่ <laughs> โอ้เย่ดี
一気にやられて意気消沈。
หมอบลาบไม่อึด อะไรอ่ะไม่อึดใจ แรป เราแรปไม่ได้ด้วยโอ้เย่เย่ หมอบนอนลาบไปเลยโอ้เย่ เป็นตัวละครที่แรปเปอร์ มาล่า จับทุ่มรัวๆป๊บป๊บนี่แน่ ชอบท่าดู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  ดูดิโอ้โหสุดยอดเลยครับแล้วท่านี้ เอาไปวาดดาบ วาดดาบเดี๋ยวก่อนนะกดค้างวาดดาบกดค้าง จับเลยครับ จับครับแวบจับ นี่ผมว่าถ้าจับใช้ได้เลย8หาง ถ้าจับ8หางใช้ได้เลย วิฮ่าเข้ามาเข้ามาปาดกระจายเป็นนะผมก็ปาเป็นนี่แน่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  จับ จับเห็นไหมจับไกลเหมือนกันนะไกลเหมือนกันนะ วิฮ่าเข้าไปโจมตี แวบแวบเข้าไปโจมตี จับ ปั๊บนี่ไงหูบอกแล้ว มาเพื่อจับมาเพื่อจับ ท่านี้อะไร อ๋อแลเลียสสายฟ้าระเบิดสายฟ้า ข้าไม้ตาย เอาไปกินโอ้ยไกลเหมือนกันนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวจะตื่นตกใจ เจอแลเลียสกางเกงเข้าไปโอ้เย่ <laughs> แปดหาง หมอบลาบในอึดใจเดียว รอประเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป <laughs> โอ้เย่ แต่เมื่อกี้อันตินะอันติเราจะมีเขาเรียกว่าอะไร อาภรณ์สัตว์หางอาภรณ์สัตว์หางเฮ้ยไม่รู้ว่าแปลงร่างแล้วจะเป็น8หางหรือเปล่าหรือเป็นแค่อาภรณ์วะ เพราะตอนนั้นที่มันสู้กับซาสึเกะเป็นแค่อาภรณ์สัตว์หางเองนะจะว่าไป อาภรณ์8หาง ร่างนี้อาจจะเป็น8หางเลยหรือเปล่า เฮ้ยหยุดเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ท่านพี่นี่คือท่านพี่นี่หว่า เฮ้ยซุปนี่ เอาวะ เพลงดาบ เพลงดาบของก็ผมใช้เพลงดาบไม่ติด ดูดิเพลงดาบ มันแค่กิ้งเข้าไปเหรอยังทำไม่สำเร็จเลย เดี๋ยวลองกดย้ำๆ อ๋อแล้วกดย้ำๆแวบ ต้องกดย้ำๆถ้าไม่ย้ำมันก็ไม่ตีนะเดี๋ยวก่อนนะลองกดค้างเฉยๆแค่นี้แต่ถ้ากดย้ำๆ เอาไฟฟ้า ไม่ไหวแล้วท่านพี่ไร้กาดเกินไป โชเชโชเชนี่แน่ ดูได้กี่เล่มเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7เล่มจริงด้วย มาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้ อันนี้กดย้ำ อันนี้กดค้าง กดค้างไม่ได้ แต่ท่านี้ล่ะสายฟ้าปุ๊บ นี่แน่ระเบิดสายฟ้าของผมเป็นไงครับ จับ พุ่งเข้าใส่1 2ตามไม่ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ขาตะกะ จับโช โชเช จับ วับจับข้างหลังนี่แหละ โจเจโจเจโชเชโชเช อาพรสัตว์หาง เพีย เอาไปเลย แลเลียดอัคคี ขอเทศนาพี่น้องแบบไม่ยำเกงโอ้เย่ <laughs> ขอเทศนา มอบลาบในอึดใจเดียวรอประเดี๋ยว แหมจะดูตัวหลังเนี่ย วีฮ่า เฮ้ย มันลายกะว่ะ ยังอันนี้ยังเตะต่อยไม่หมด ไหนว่า นี่8 หางคิลเลอร์บี คิลเลอร์บี คราวนี้แหละข้าจะตีเตะขึ้นเตะลงเตะตรง มานี่แน่ โคบะโบบะดูท่าซะก่อนย่า เพลงดาบของฉัน เอา ช็อตป่ะไม่ช็อตไม่ช็อต ขึ้นไปข้างบนหน่อยหนู ฮึซึบขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน โอ้โหยัง ไม่สำเร็จท่อนไม้เก่ง ท่อนไม้เก่ง ยังเตะขึ้นไปไม่สำเร็จ สำเร็จแล้วตามขึ้นไปข้างบนย้ำลงมาเยี่ยม เอาจะกะมา สายฟ้าพิฆาตนี่ไงเห็นแขนไหม มันเรียกว่าระเบิดสายฟ้า เพลงดาบเจ็ดดาบปุ๊บปุ๊บปุ๊บว้า ระเบิดสายฟ้า นี่ไงเป็นยังไงล่ะเอาจะกะมาเอาปะทะ เตะลงล่างตายไหม เฮ้ยอ่ะ ไม่ตายเลือดขึ้นเหรอ เลือดขึ้นเหรอเลือดขึ้นอีกแล้ว ตายไหม โอ้โหเลือดมันขึ้นรัวๆเฮ้ยไม่ เยี่ยม หลบปั๊บ เอาไหม พี่ซุป โจมตีโจมตีแปลงร่างแล้วระเบิดพลังเหรอ ระเบิดพลังเหรอครับกิ้งโอ้โห7ดาบเป็นไง ข่าไม้ตาย อาพรเอ้า อาพรไม่สำเร็จเพราะมานาหมดเอ้ยจักระหมดจับวับ แวบ อาพรสัตหางวีส ไม่โดน หาจักระแป๊บ จับอ้าวโดนจับกลับปัดโถเอ้ยอยากโดนอาภรณ์สัตหางของข้าเหรอคาริน โดดไปโดดมาหน้ามันไส้มาก วิ่เรียบร้อย ตายไหม ไม่ตายว่ะ นิดเดียวเองอะโหเอ้ย อ้าววิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาไม่จำไม่จำ
あっと驚く圧倒的な
โอ้โอ้
ラリ
เดี๋ยวจะต้องตกใจเจอแลเลียดกังเขนเข้าไปเข้าให้โอ้เย่
勝負あり。
ฮ่าฮ่า
お前には幻滅、そしてお前壊滅。
ผิดหวังกับแกจง พังนะแก <laughs> ผิดหวังกับแกจงพังนะแก ฟื้นฟูเลือดเต็มหลอด นี่เป็นการประชัน ท่าโจมตี โอ้โหโอโรจิมา เตะธรรมดา มา โชเชโชเชตามงูเหรองูเหรองูเหรอนี่แน่นี่แน่เป็นไงเพลงดาบ7เล่ม มันใช้หมดไง ตามนี่แน่นี่แน่ ก็หลุดนี่นี่นี่ ยอดเยี่ยมว่ะแล้วก็ตาม ซึบ ตาม ตามหนีไปไหน แล้วก็กดท่า ปักปัก ตาม และเลียดระเบิด สายฟ้า ระเบิดสายฟ้าซึบโปะปะโปะปะ มาลงดำดินไปไม่ดำดินก็ท่านี้แหละ เพลงดาบนี่ เพลงดาบอีก มันกิ้งไก่ดีเว้ย จับวับจับไม่สำเร็จจับสำเร็จแล้วนี่ถ้าจับเนี่ยใช้ดาบครบทั้ง7เล่ม ซึบกิ้งเป็นไง ป้องกัน วับหยุดโอ้โหอะไรวะหายตัวไม่อ๋อต้นไม้หมดก็ว่าอยู่หายตัวไม่ได้ และเลียดระเบิดสายฟ้านี่นะ กิ้งเขาใส่ปั๊บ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 ไม่นะนี่แหละอ้าวกดไม่ติดนี่ติดแล้ว อยากให้ระเบิดรอพลังเหรอ ว่าไง ข้าเดินเข้าไปหาเจ้านี่แหละนี่แน่กิ้งเขาใส่เว้ยกิ้งเขาใส่ไม่ได้ลดเลือดไปก่อน ลดเลือดมันก่อน ลดเลือดมันก่อน นี่แน่เพลงดาบจิ้ม ชาร์จกิ้งใส่ซุปใส่นี่แน่ กิ้งใส่อีกนี่ <laughs> ไอ้ท่ากิ้งแม่งเท่ดีว่ะแต่แม่งไม่โดนเลยดูดิ ช้าจะกะจังหวะนี้กริ้ง จับ มาใกล้ๆเอ้าโดนจับกลับอ่ะ ไม่นะและเลียด นี่นะ แม่งเอ้ยวิ่งไปวิ่งมาน่ารำคาญจริงๆเชียววิ่งไปวิ่งมาท่อนไม้หมดแล้วดิ ที่ท่อนไม้หมดเอาดิ combo ไป เอาไป combo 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 ต่อเอาดิเอาดิแลเลียด แลเลียดไม่ติดมานาหมดมานาหมดจะกะหมดจะกะหมด เฮ้ยซุปนี่แน่ ท่อนไม้มันกลับมาแล้วเหรอ และเลียดไอ้แขนพิฆาต นี่แน่ลดเลือดลดเลือดลดเลือด หมดเหมือนกัน หมด ขอเตะหน่อย ขอเตะหน่อย แย่แล้วเวลาจะหมด ตั้ม ชาร์จขอจะกล่าวแป๊บต้องรีบจัดการ ต้องรีบจัดการ ไม่ได้แล้ว ต้องรีบจัดการครับผม วีฮ่า20 นาที อาภรณ์สัตว์หางแดงแล้วแดงแล้วอาภรณ์สัตว์หางฆ่าใช้ได้ อาภรณ์สัตว์หางใช้ได้ เฮ้ยแย่แล้ว มันวิ่งหนีอย่างเดียวเลยมันรู้ว่ามันจะตาย มันรู้ว่ามันจะตาย เอาไปโอโรจิเรียบร้อยตายไหม เรียบร้อยครับโอ้โอ เดี๋ยวจะต้องตื่นตกใจเจอละเลียดกลางเขตเข้าไป โอ้แย่
勝負あり。
เนี่ย เทสท่าคอมโบเยอะเกินไป
一気にやられて意気消沈。
รอประเดี๋ยวอย่าสลดไปอ่ะ แรปไงแรปเลยเป็นต้องให้คำมันคล้องจองกัน ยังเรายังไม่ระเบิดพลัง ใช้ได้ใช้ได้ ด่านนี้มันเลือดเยอะเลือดขึ้น
戦闘開始。
เฮ้ยซึมนี่แหละเข้าไปเลยเต็มเต็มอันนี้กดค้างไม่เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยระเบิดสายฟ้ากดค้างไม่ได้อะไร นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ท่านี้แหละชิมจิม เข้าไปจับทุ่มดีกว่าเข้าไปจับทุ่มดีกว่าป้องกันจับวับเอาโดนจับกลับป้าเอ้ย ป้าเอ้ยกิ้ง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  แวบ นี่แน่ กิ้งใส่นี่แหละโบ เอ้ยป้องกัน ไม่โดนหรอก เอ้า มันคนละทางเหรอวะ เข้าไปสุด พุ่งไปพุ่งไปหลบหลบเก่ง หลบเก่งหลบเก่งเหลือเกินนี่แหละหลบเก่งหลบเก่ง ป่าดาวกระจายใส่ ไม่โดนหรอกไอ้หนู ไม่โดนหรอกไอ้ซึบนี่แน่นี่ท่านี้ชอบท่านี้ ชอบท่าทุ่มจังเลยครับ ระเบิดสายฟ้าดีกว่าเพี้ย มันหลบระเบิดสายฟ้าเว้ย นี่แน่ เฮ้ยซุปกิ้งใส่นี่แน่ แม่ครับตอดเลือดดีกว่าตอดเลือดมันขึ้นไปบนคอมโบด้านบนดีกว่าไอ้หนู ไม่โดนอีก กิ้งเขาใส่กรุบ มันลายเว้ย เข้ามาใกล้ๆเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่แน่นี่แน่เอ้ยหาจักรจังหวะนี้เอ้ยจุ๊บจุ๊บ นี่เนี่ยหมุนหมุน เออซุปกิ้ง <laughs> ตลกดีว่ะเฮ้ยซุปป้องกันนี่แน่ คอมโบข้างบนไป คอมโบข้างบน ข้างบนข้างล่างเหรอข้างล่างก็ได้ นี่แน่ ซุบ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 โชเชโชเชเฮ้ยหลบปั๊บเรียบร้อยหลบไปได้ โดนท่าไม้ตายมันเข้าไป ท่อนไม้ก็มีแต่กดไม่ติด ปั๊ม หัวแตก บ้าเอ้ยได้เลยในเมื่อเจ้ากลายเป็นร่างนี้แล้วข้าจะแปลงร่างดู นี่ หนวดหมึกยักษ์นี่แน่ครับตบตบตบหาฟาด ตบตบพายุหมุนแปดหาง แปดหางหมุน แปดหมุนหางอะไรสักอย่าง นี่แน่ หมดแล้วหมดแล้ว วีฮะ วี อาภรณ์สัตว์หาง ลาก่อน
あっと驚く圧倒的な
เดี๋ยวจะต้องตื่นตกใจเจอแลเลียนไก่เขียนสัตว์เข้าให้โอ้เย่ เป็นท่าปิดฉากที่ดี วี
余力を残して魅力が光る。
ไม่ต้องทุ่มสุดแรงก็เปล่งแสงแห่งเสน่ห์ได้นะ <laughs> จะไปร้องเพลงตามนนไปอันธรรมดาก็ได้ คราวนี้แหละ จะได้เจอ สัตว์หางตัวจริงเมื่อกี้แล้วแปลงร่างมาแล้วทีนึง8หาง มีอะไรมีบอลหางมีหมุน สู้เป็นอาภรณ์สัตว์หางดีกว่าเนอะท่าเยอะกว่า เป็นสัตว์หางแล้วท่าน้อย ป้องกัน เฮ้ยถ้าเราท่าไม้ตายใส่สเกะร่างนี้เราจะเห็นอะไรเปล่าวะ นะทุกคน บอลสัตว์หางบุ้ม แต่ท่านี้อะ เฮ้ยท่านี้เป็นแบบท่าโผ <laughs> ท่าโผ พุ่งเข้าใส่ตบตบแล้วหมุน8หมุน8พายุ8พายุสัตว์หางเหรอ8พายุสัตว์หาง วับจับนี่ไงยังไงล่ะ อาซ่าจับนี่อันนั้นหลบเก่งหลบเก่ง หุยไม่นะ ได้เลย เฮ้ยซุบซุบซุบ ผ่านี้เหรอประสานกันเลย เราแพ้ว่ะ ถ้าเรากว่าจะไล่นี่ไงไล่ติดแล้วเอาไปเลยแลเลียส ดาบอัคคีมันดาบอัคคียังไงวะ ป้องกันถอยหลังปั๊บ ไม่โดนจ้า มาแล้ว บอลสัตว์หางก็ตายแล้วมั้ง โผเขาใส่นี่โผเขาใส่ป้องกันนะกดป้องกัน อ๋อกดป้องกันแล้วมันจะแบบอย่างนี้ เอาไปหมุน8อ้าวตายเลยเหรอปะโถจะลองสัตว์หางผิดหวังกับแกจงพังนะแก <laughs> โอ้ว่าจะลองท่าไม่ตายหน่อย ไม่นึกว่ามันจะโดน สัตว์หางขนาดใหญ่ปั่นตาย ซีซุยซีซุย
とっておきを出すとしますか。
ซีซุยโช ป้องกันจึ๊บชาร์จนั่นแหละจังหวะนี้ไม่เหลือ บอลสัตว์หางอยู่ไกลดีนักอยู่ไกลดีนักมานี่ ปั๊ม ปั๊ม เขาใส่ เอาไปเลย8พายุหมุนสัตว์หาง8พายุหมุนสัตว์หาง หมดแล้ว อะไรอะไร หมุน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  วับวับวับ พุ่งเขาใส่หนีไปไหน พุ๊บ นี่แน่ หนีไปไหนล่ะหนีไปไหนครับหมุนเข้าไปหมุนหมุน หมุนเข้าไป นี่แน่ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ถอยก่อนครับ ซึบซึบท่อนไม้หมดจ้า อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก จับนี่ไงเข้ามาดีเข้ามา ดีครับเข้ามาดีครับ นี่เราเล่นสัตว์หางดีกว่า โผเข้าไป บอลสัตว์หาง เข้าไปหมุนดีกว่า8หางหมุน หมุน <laughs> แค่หมุน เจ้าก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว นี่แน่ จะตายแล้วสินะลาก่อน โอ้โหอาภรณ์ปีศาจของข้า เจ้าต้องโดนตายแล้วล่ะ อาภรณ์ปีศาจของข้า เอาไปกินเรียบร้อย และเลียนดับอักเค
驚く圧倒的なラリ
โอ้ย เดี๋ยวจะต้องตื่นตกใจด้วยและเลียนกางเขนซัดเข้าให้โอ้ย
勝負あり。
ฮ่าฮ่าวีฮ่า
お前には幻滅、そしてお前壊滅。
ชอบท่าทุ่มนะผิดหวังกับแกจงพังนะแก พอท่าทุ่มมันเห็นดาบทุกเล่มเลยนะ เห็นดาบทุกเล่มช่วยช่วยเหน็บไว้ทั้งแขนเหน็บไว้ตรงจักรแล้เหน็บไว้ตรงข้อศอกเหน็บไว้ตรงเข่า <laughs> มันจะใช้ให้ลำบากทำไม เป็นเอกลักษณ์ แต่ตอนหลังๆไม่เห็นใช้ดาบเลยในการ์ตูนตอนหลังๆไม่เห็นใช้ดาบเหน็บๆมาเนี่ยใช้สัตว์หางอย่างเดียวเลยตอนหลังๆหมุน เข้าไปอีก แล้วก็หมุน ว้าอย่างมันโผเขากอดตีแน่ป้องกันทุบตีแน่ตืบตืบอ้าวเรียบร้อยแวบเข้าไปกลิ้ง เบื่อจริงเลยกิ้งเข้าใส่ดีกว่ากิ้งเข้าใส่ดีกว่า แวบแวบสายฟ้าดูป้องกันจับแล้วก็นี่ไงครับผมป้องกันทันครับผมนี่แน่อุ้ยจะตายแล้วอะไรวะ นี่ไงบอกแล้วไม่อยากตั้งใจเล่น ฮึซึบป้องกัน พอผมแปลงร่างผมจะให้ตายด้วยสัตว์หางของผม มาแล้วเอาตายด้วยบอลสัตว์หางบัลล่า ผมจะป้องกันอย่างนี้ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ แล้วผมจะทุ่มบัก ไม่โดนเหรอ ตีแน่ตีหัวแตก <laughs> หมอบลาบในอึดใจเดียวรอประเดี๋ยวโอ้แย่ รอประเดี๋ยวจะสลด เรียบร้อย8หางจบแล้วเป็นไง8หาง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ